วันนี้เสนอเมนู ผัดไก่ ใส่ไข่ ใส่แตงนะครับ ใส่ water oil ลงไปนะครับ สองรอบ ใส่กระเทียมลงไปเจียวเลยนะครับ ใส่หลายหอมหลาย เมื่อ garlic เราหอมแล้วใส่ chicken ลงไปนะครับ เมื่อ chicken เรามีความ happy แล้วก็เอาขวดไว้เทิงๆนะครับ เอาขวดไว้เทิงๆขอบกระทะ แล้วเราก็ใส่ egg ลงไปเลยนะครับ สามแผง chicken สุกแล้ว ขวด chicken กับ egg ใส่กันเลยนะครับ ซีอิ๊วขาว ซอสถั่วเหลือง ใส่เลย ซอสหอยนางพายุ ผงปรุงรส แต่งสีด้วยซีอิ๊วดำครับ เพื่อความกลมกล่อมนะครับ ใส่ชูการ์ ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะ พระเยซูครับ พระเยซู นิดหน่อย จากนั้นเร่งไฟแล้วใส่แตงกวาลงไปเลยนะครับ ตามด้วยแครอทนะครับ ฮอทดอกแดงกับหมอยูนะครับ water fish นะครับ water fish ใส่ลงไป ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ใส่ chili Thailand ลงไป
เขาเอิ้น chili powder
เรียบร้อยครับ ผัดแตงใส่ไข่ยามเช้าๆครับ มากินข้าวครับผม